คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะท่านเดินทางลงพื้นที่ไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเพื่อเป็นการติดตามสถานการณ์อุทกภัยโดยเริ่มภารกิจที่ลานหน้าวัดโคกหิรัญริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะจะเห็นได้ว่ามีพี่น้องประชาชนนะคะมารอให้การต้อนรับอย่างเต็มพื้นที่แบบอบอุ่นแบบนี้เลยที่ตำบลบางชะนีค่ะอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็มีหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับประชาชนให้การต้อนรับค่ะก่อนที่นายกรัฐมนตรีนั้นจะมีการขึ้นเวทีพูดคุยกับพี่น้องประชาชนและมีการระบุว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากทุกปีเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ต่ำก็จะรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบนทำให้น้ำระบายลงสู่ทะเลได้ยากอีกทั้งลักษณะของแม่น้ำก็เป็นคอขวดด้วยทำให้การระบายน้ำก็จะล่าช้าช้ากว่าปกตินะคะส่งผลทำให้น้ำนั้นเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ของพี่น้องประชาชนจึงได้ให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะหรือว่าสทนช.นะคะกำหนดนโยบายในการบริหารจัดการสถานการณ์อุทกภัยซึ่งขณะนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างการเร่งรัดโครงการก่อสร้างคลองระบายน้ำในพื้นที่ของอำเภอบางบาลอำเภอบางไทรให้แล้วเสร็จภายในปี 2569 คือในปีหน้านั่นเองเพื่อให้สามารถระบายน้ำได้ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีรวมไปถึงการวางแผนในการปรับปรุงระบบชลประทานฝั่งตะวันออกตอนล่างโดยมีการใช้งบประมาณประมาณ 100,000 ล้านบาทด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ นายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้นำคณะทำงานจากพรรคภูมิใจไทยไปลงพื้นที่ด้วยพร้อมกับย้ำว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันทำงานร่วมกันเป็นทีมเดียวกันแล้วก็ยอมรับนะคะว่าอยากได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการเลือกตั้งครั้งหน้า แอบแบบ พูดโปรยๆหยอดๆเอาไว้นิดนึงนะคะกับประชาชนที่จังหวัดอยุธยานะคะแล้วก็มีการลงพื้นที่แก้ไขปัญหาเพราะบอกว่าเนี่ยเขาก็ต้องการจะสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนในพื้นที่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยทางรัฐบาลก็ให้การช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
นอกจากการให้กำลังใจแล้วก็การช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว ขณะเดียวกันค่ะก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีงบประมาณฉุกเฉินที่จะให้ผู้บริหารสามารถเบิกจ่ายได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องถูกตรวจสอบเพราะว่าการเบิกจ่ายเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนหรือว่าบรรเทาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะฟังเสียงกันสักหน่อยค่ะ
บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นสามารถเบิกจ่ายได้ <coughs> ในรูปแบบของงบฉุกเฉินนะครับไม่ต้องไปกังวลครับถ้าใช้ เพื่อประโยชน์เพื่อลดบรรเทาความทุกข์ของ ประชาชนแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวการตรวจสอบถึงแม้ใครจะมาตรวจสอบเราก็สามารถชี้แจงได้ ผมให้ความมั่นใจนะครับว่างบประมาณในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยนะครับจะต้องตกถึงพ่อแม่พี่น้อง ทั้ง 100% ไม่มีตกหล่นไปไหนเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทาง ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะได้รับทราบถึง งบประมาณที่สามารถมาช่วยพ่อแม่พี่น้องเหล่านี้ด้วยแล้วก็อย่าไปเกรงกลัว
แล้วก็หลังจากที่กล่าวพบปะ กับพี่น้องประชาชนแล้วนะคะหลังจากขึ้นเวทีไปแล้วเนี่ยแหละค่ะคุณอนุทินเองก็ได้มีการนำคณะค่ะไปมอบถุงยางชีพเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ยารักษาโรคจำนวนกว่า 1,000 ชุดให้แก่ผู้ประสบภัยด้วยแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือในการจัดการศพและเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอุทกภัย1รายพร้อมกับลงเรือจะเห็นได้ว่าคุณอนุทินนั้นก็ลงเรือไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนถึงบ้านเลยไปเคาะประตูถึงบ้านเลยนะคะ
นี่ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็ลงเรือบริเวณหน้าที่ทำการกำนันตำบลบางชะนีไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยอีก4ครัวเรือนด้วยนะคะ
คือนี่นอกจากจะไปมอบด้วยตัวเองแล้วนะ ลงเรือไปก็พายเองด้วยนะอ่ะดูทะมัดทะแมงทั้งแบบว่าฉันต้องไปหาประชาชน
ค่ะ ค่ะ ใช
ด้วยตัวเองไปมอบด้วยตัวเองแล้วก็ต้องเดินทางก็คือไปด้วยตัวเองก็คือพายเรือไปด้วยตัวเองเลยอ่ะเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชน
่ ไปสร้างความไป ค่ะ